Summoners War Thailand Official เปิดช่อง YouTube ใหม่แล้ว อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ ว้าว โอเคครับ ก็อยู่กับผม Holyz เช่นเคยนะครับ กับหอเฮลประจำเดือนมีนาคมชั้นที่ 5 นั่นเองนะครับสำหรับ ชั้นที่ 5 เนี่ยนะฮะเป็นชั้นใหม่นะครับ แล้วก็บอสตัวใหม่ด้วยนะครับมาดูกันครับ บอสคือโดมินิกนะครับหรือจอมมารสัตวุธลมนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นตัว damage แบบจ๋าๆเลยนะครับตัวมันเอง ตีแรงนะครับ มีดูดเลือดให้ตัวเองด้วยนะครับ และลูกน้องทั้ง 4 ตัวคือ Blacksmith 4ธาตุนะครับ มี ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันมีธาตุอะไรบ้างนะ แต่ว่ามี Blacksmith 4ตัว 4ธาตุนะครับ ก็คือเราจะมี ถ้าเกิดว่าเราโดนมันออก skill เนี่ย จะมีอะไรบ้างนะครับ มี buff ดาบกับ buff โล่นะครับ ให้กับทีมของมันนะฮะ แล้วก็ มีหักดาบมีก่อแตกใส่ทีมเราด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันได้ออก skill นะครับ เพราะฉะนั้น ห้องสุดท้ายเนี่ยห้ามให้ Blacksmith ออก skill นะครับแล้วห้องที่ 1 ยังมี Chimera ไฟอีกถึง 3 ตัวด้วยนะครับ ก็เป็น Chimera ไฟที่ไม่สามารถถูก stun ได้นะครับ เงื่อนไขการทำ3ดาวนะครับภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์อัมพาตไม่สามารถ freeze stun หลับได้นะครับนี่แหละเหตุผลที่ว่าทำไมเนี่ย ทำให้เราเล่นกับ Chimera ไฟในห้องที่ 1 ยากนะครับ และเงื่อนไขที่ 2 เกจโจมตีเพิ่มขึ้น 15% เมื่อได้รับความเสียหายนั่นเองนะครับนี้ ทีมที่ใช้เดี๋ยวเป็น นี่เดี๋ยวเราใช้ทีมนี้เลยนะครับ ก็ ถั่วน้ำกริฟฟอนไฟนะครับแดดน้ำออกมาหยุด Chimera ไฟนะครับ แล้วก็ โฮมุนมืดแล้วก็คิงลมนั่นเองนะครับ มาดูฮะ Violent Will นะครับ Speed HP HP นะครับก็จริงๆ Violent Focus ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใช้ ในการลงหออย่างเดียวนะ เป็น Violent Focus ดีกว่านะครับ ก็ ถึกเร็วมีแม่นนะฮะกริฟฟอนไฟนะครับ Violent Focus นะครับ ก็ Speed Crit Dam HP นะครับ เป็น มีเลือด มี Speed มี Crit Rate และค่าแม่นยำนั่นเองนะครับ ส่วนต้านทาน 15 ได้เลยนะฮะ Ernest นะครับ ก็ Violent กับ Focus หรือ Violent มั่วก็ได้นะครับ ถึกเร็วและมีค่าแม่นยำเช่นเดียวกันนะครับ โฮมุนมืดนะครับ ก็ Violent กับอะไรก็ได้ฮะ3 HP นะครับ เป็น HP 3 ช่องถึกมากนะครับและออกเป็นตัวสุดท้ายของทีม มีค่าแม่นยำด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยว skill 3 ไม่ติดนะครับ และสุดท้ายคิงลมนะครับก็เป็น Violent View นะครับ Speed HP HP ซึ่งในชั้นนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า ใครไม่มีคิงลมสามารถใช้ปาลาดินแสงแทนในตำแหน่งคิงลมได้นั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปลุยในห้องกันนะครับซึ่งชั้นนี้เนี่ยต้องบอกว่า ถ้าเราทำ skill ติดหมดเป็นชั้นที่ไม่ยากเลยนะครับแล้วก็ไปลุ้นกับคิเมราไฟในห้องที่ 1 ว่ามันจะสวนบ่อยหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเรารี skill ไปแล้วนะครับ ก็ระวังมันสวนบ่อยนะถ้ามันสวนบ่อยเกินก็เริ่มใหม่นะครับโอเคครับไปลุยกันเลยฮะ